สวัสดีค่ะพี่น้อง <laughs> บ้างได้ดีน้อเอื้อย มื้อนี้นางมาเก็บเห็ดกับเอื้อย
เก็บเห็ดมันปูบ้านเฮาเด้อ
อยู่ป่า จ้ะ เห็ดมันปูน้อยดอก แต่ว่าก็หลายหลาย พอได้อยู่
แบบเดียวกับบ้านเฮาล่ะหลาย
<laughs> เพิ่นเปลือกเล็กน้อยแต่ว่าก็ได้อยู่ดอกพอได้อยู่
ทั้งดอกน้อยทั้งดอกใหญ่
โอ้ยเอื้อย
ฮะ
มึงเขาเจ้ามาเก็บก่อนเพิ่น
เจ้าเห็นได้อีเครื่องละเศร้ามื้อน่ะ
โอ้ย
คุณนายเครื่องนี่ล่ะ
คุณนายเขือง
ที่ว่าเอื้อยจังไดเอื้อยเศร้าไปถุงหมู่บ้านนี่
สร้างเป็นไห้ <laughs> เนาะ หลายหลายเลือกเอาพี่น้อง สวยเลือกได้ คือรอเลือกได้นะจ้ะคุณป้า สถานที่ มีอยู่มีหลายเติบอยู่ แต่ว่าก็ เลือกเอาคือว่าละ ป่าบ้านเพิ่นน่ะสุโบอุดมสมบูรณ์คัก
เก็บเห็ดนำกันเด้อพี่น้องเด้อป่าของเยอรมันนี่ก็บอกเขา
ป่าอยู่ในเยอรมันนี่แหละจ้ะ มาอยู่
ป่าประเทศเยอรมันนี่เด้อแต่มันป่าประเทศไทยเขาเด้
มาเก็บสุปี <laughs> ป่าเพิ่นน่ะอุดมสมบูรณ์คักแท้ๆ <laughs>
ใช่ป่าอุดรธรรมดา
นี่ พี่น้อง เหลืองเต็มอยู่พุ่นน่ะทางพุ่นน่ะทางหน้าก็มี นางบ่ทันไปฮอด เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง
มาเก็บนี่ที่มันเป็นที่ได้พี่น้องเอ้ยก้มเลยก้มเลย
<laughs> มื้อนี้ดอก ดอกใหญ่ก็ ปนเปื้อกัน เยอะมาก นี่ได้พุ่นน่ะพี่น้อง สั้นนิดหน่อยขออภัย <laughs> มือใหม่จ้ะมือใหม่ โอ้ยงามงาม อีพ่ออีแม่ จะให้มุดเจ้ามาเห็นนำเด้ อืม พุ่นน่ะทั้งหน้าก็เป็นจุ่มเป็นจุ่มอยู่โอ้ย พุ่นน่ะ สวยมากเลยค่ะ พุ่นน่ะ อืม อันนี้ เป็นเห็ดฟิฟเฟอริงใหญ่นะคะ เห็ดฟิฟเฟอริงใหญ่ เดี๋ยวนางสิพาไปเบิ่งดอกหน่อย เนี่ย เนี่ย ตั้งกันอยู่ เนี่ย สวยมากเลย โอเคค่ะ เนี่ยโอ้ยอ่อนซ้อน นั่งงงในดงเห็ดคือเพิ่นว่าอีหลีเด้นี่ว่าถือเจ้าของจงค่อยรู้จัก เนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ ให้เบิ่งแค่นี้ล่ะขอขอตัวไปเก็บเห็ดก่อน <laughs> พุ่นน่ะอีกเครื่องอยู่ทางไหนเนาะ พุ่นละ เราหมดอยู่พุ่นละ <laughs> ขยันอีหลีได้เล่าขอบคุณเล่าหลายๆที่พามานี่อีหลี พุ่นน่ะเอ้ย ขอตัวก่อนนะคะเก็บเห็ดก่อนสวัสดีค่ะ